ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาในช่องผมวันนี้มาเล่น gaming นะครับวันนี้มาเล่น AFK Journey กันต่อนะครับผมกำลังติดงอมแงมนะครับ จะบอกว่าวันนี้เป็น Day 6 ที่ผมเล่นนะครับ คือไม่ได้เล่นตั้งแต่วันแรกเล่นวันที่ 2 3 4 5 6 วันนี้ก็น่าจะมาวันที่ 5 ที่เล่นแล้วนะครับ ก็มาดูนะว่าวันนี้ progress เป็นยังไงบ้าง คือ topic วันนี้ที่ผมจะมาแชร์กันกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่เล่นเกมนี้เลยก็คือเรื่องของ เทคนิคในการผ่านด่าน AFK Progress นะครับ เพราะว่าจะบอกว่า AFK Progress เนี่ยสำคัญนะครับ เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญเลยที่จะทำให้ทีมคุณเทพ พอทีมคุณเทพคุณผ่านคอนเทนต์ได้หมดติด top เซิร์ฟได้หมด รางวัลต่างๆ ก็จะยิ่งได้เยอะได้เร็ว เกมพวกนี้มันจะใช้ระยะเวลาในการเล่น ถ้าคุณยิ่งได้รางวัลเร็วๆตั้งแต่วันแรกๆ ผ่านไป 1 เดือน คุณก็จะเทพ progress คุณก็จะไปได้ไกล ถ้าเทียบกับคนที่แรกๆยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่การเติมเงินด้วยต้องบอกว่าเป็น Pay to Win จริงๆ แต่ว่า Free to Play เล่นได้นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่ไม่เกี่ยวกับเงินก่อน แต่ว่าต้องยอมรับว่าการผ่าน AFK Progress เนี่ยหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวละครนะครับ ถ้าคุณเติมเยอะตัวละครคุณเทพคุณก็จะผ่านได้เยอะ แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ การจัดตำแหน่งทีม การจัด position ทีม การจัด combination ของทีมตัวละครว่าเราใช้ตัวไหนดี เพื่อที่จะดึงศักยภาพออกมาได้มากที่สุดและผ่านด่านได้ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเงิน นะครับ เป็นการใช้ skill play ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้บอกว่า skill play ขนาดนั้น ถ้า skill play ขนาดนั้นนู่นเลยนะครับ ไปดูผมเล่นทาริสแลนด์เงินไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น skill play ล้วนๆ และความพยายามล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำข้อที่ 2 ให้ทุกคนได้ดูกันว่าการจัดทีมการจัดแท็กติกการผ่านด่านเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้มาดู progress กันก่อนว่าวันที่ 6 ที่ผมเล่นมาเนี่ยใช้เวลา 5 วันตอนนี้พลังเท่าไหร่และติดอันดับอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้แบบมีความเชื่อนิดนึงแล้วกันว่าถ้าทำตามผมแล้วเนี่ยหรือเอาไปประยุกต์ใช้แล้วเนี่ยจะผ่านได้จริงไหม นะครับ เพราะว่าผมลองแล้วรับประกันให้แล้ว test ด้วยตัวเองแล้วก็คือผ่านได้ไกลไปได้ไกลระดับหนึ่งเลย แต่จะบอกว่าไม่ใช่ top เซิร์ฟนะครับ top เซิร์ฟคือท่านต่านท่านหนึ่งที่แม่งเติมเยอะจัดๆเดี๋ยวให้ดู top เซิร์ฟด้วย มาครับ ตอนนี้นะครับพลังผมอยู่ที่ 1,460,000นะครับ วันที่ 6 เป็น day 6 นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นวันแรก AFK Progress คืออยู่ที่ด่าน 651 แล้วนะครับ คือจะบอกว่าผมอยู่ห่างกับคนที่เป็น top 2 ของเซิร์ฟ top 2 ของเซิร์ฟพลังเนี่ย เกือบ 2 ล้านนะ คุณแพ็กแมนเนี่ยเขาอยู่ด่าน 654 ผมพลังแค่1.4 ล้าน ห่างกับเขาประมาณ 500,000อะ แต่ว่าด่านเราเกือบเท่ากันแล้วนะครับ แปลว่าจริงๆการผ่านด่าน AFK เนี่ย พลังคุณน้อย ไม่ได้แปลว่าจะไม่ผ่านนะครับ บางทีอยู่ที่การจัดตัวละคร การเลือก combination ของทีม การวาง position ตำแหน่งของทีมด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำตรงนี้เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ผ่านด่านกันเยอะๆนะครับ เผื่อว่าเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรพลาดก็ขออภัย แนะนำกันได้ถ้าเกิดว่าผมบอกผิดอะไรยังไงนะครับ อย่าด่ากันแนะนำกันได้ <laughs> นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอันดับของเซิร์ฟก่อนนะครับ ก็คือ Arena ผมอยู่ที่อันดับที่ 6 เพราะว่าวันแรกผมไม่ได้เล่น คือถ้าผมเล่นแต่วันแรกเนี่ยผมว่าผมติด top 3 แน่นอน สามารถเก็บแต้มถึง 3,000 ได้อะแต่แม่งเสียดายวันแรกลืมเล่นครับ เพลินจัดลืมว่าเกมเปิด <laughs> นะ ก็เลยอยู่ที่อันดับ 6 นี่อันดับ 1 ท่านตาลของเรานะครับ top เซิร์ฟเลยคือพลัง2ล้าน3ตาลคนที่2นะครับ พลัง2ล้านคือคุณแพ็กแมนอย่างที่บอก และท่านนี้นะครับ ชาวเกาหลีพลัง2ล้านเช่นเดียวกันล้าน9กว่า ท่านนี้ท่านหนึ่งนะครับ พลังล้าน6และท่านนี้คือพลัง2ล้าน3เช่นกัน คือจะบอกว่าเซิร์ฟผมพลังผมแค่ล้าน4เห็นไหมเซิร์ฟผมเนี่ยสุลต่านค่อนข้างเยอะนะ พลังล้าน5ล้าน6เป็น10คนอยู่นะ คือถ้าจะล้าน5ล้าน6ได้ก็ต้องเติมระดับหนึ่งแต่ผมก็เติมไปประมาณหลายหมื่นแต่ไม่ถึง30,000แล้วกันคร่าวๆแต่ว่าเติมได้อีกจะบอกว่ามันยังเติมน้อยกว่าเกมหมีโฮอีกนะหมีโฮปลด C6 เยอะกว่านี้นะครับตัวหนึ่งอ่ะนี่คือเติมระดับหนึ่งได้คุ้มค่าเท่านี้เลย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเติมด้วยว่าแพ็คไหนคุ้มแพ็คไหนดี เพราะว่าถ้าคุณจะเติมบางทีเนี่ยไม่ควรจะกวาดทุกแพ็คในตลาดนะครับ เติมยังไงให้ได้ progress ได้ไวที่สุดก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเรางบไม่ได้รวยแบบสุลต่านเป็นวานตัวใหญ่นะครับ เป็นวานตัวกลางๆนะ อันนี้คอนเทนต์ PVP ส่วนคอนเทนต์ PVE นะครับนี่การตีบอสอย่างที่บอกนะครับ ควรจะติด top 10 ทุกวันเพื่อที่จะได้เม็ดทองเม็ดฟ้าเนี่ยสำคัญมาก ได้ผ้าคลุมสุดเท่ต่างหาก วันนี้ผมก็ติด top 5 คือจะบอกว่าผมติด top 10 ทุกวันนะครับเนี่ย 11 ผมก็อยู่อันดับ 5 12 อันดับ 5 13 อันดับ 5 14 อันดับ 5 นะครับ ซึ่งไอคอนเทนต์เนี่ยผมจะบอกว่าฟินิกคอนเทนต์เนี่ยฟินิกเทพสุดเลย เพราะผมแอบไปส่องไอคนเทพมามันใช้ฟินิกนะครับ แต่ว่าถ้าคอนเทนต์ AFK Progress เนี่ย อันดับหนึ่งผมยังให้สกาลิต้าที่ผมใช้อยู่นะ เพราะว่าไอ้คนที่มันเนี่ยคุณแพ็กแมนเนี่ยเขาใช้ฟินิกสมมติเขาใช้ฟินิกถ้าจำไม่ผิดนะ หรือใครสักคนเนี่ยไม่ใช้ฟินิกแต่ AFK Progress เขาไม่ไปไกลเท่าผมนะครับ ถ้าจะผ่าน AFK Progress ที่มันผ่านด่านได้เยอะอะท่านแม่ช่วยได้เยอะกว่า แต่ว่าถ้าคอนเทนต์เนี่ยฟินิกแม่งโกงจริง ตีแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆท่านแม่เนี่ยผมมีท่านแม่ผมผ่าน AFK ได้ผมติด top 10 อยู่ ไม่จำเป็นต้อง top 1 2 3 นะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แค่เท่ เพราะว่าคุณการันตี top 10 ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นที่มาอีกข้อหนึ่งเลยแล้วกันที่จะสนับสนุนคลิปที่ผ่านมาของผมที่ว่าเลือกท่านแม่เนี่ยผ่านได้ทุกคอนเทนต์จริงๆนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องเชื่อผม 100% นะ จะไปลองเลือกไลเนียก็ได้ หรือว่าลองเลือกฟินิกก็ได้ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เป็นตัว top ที่ผมคิดว่าทั้ง 3 ตัวนี้เก่งเหมือนกัน แต่เก่งคนละแบบนะครับ แต่ถ้าอยากผ่านทุกคอนเทนต์ผมลองพิสูจน์มาให้แล้วก็คือท่านแม่ช่วยได้จริงๆนะใครยังไม่ดูไปดูการวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าตัวแรกที่เราควรเลือกใน Star Guest ควรเลือกอะไรคลิปก็คือคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะทุกคน มาครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเล่น AFK Arena กัน มา คือการผ่านด่าน AFK ไม่ใช่ Arena เดี๋ยว AFK Progress แล้วมันอีกเกมนึง <laughs> มาเดี๋ยวมาดูว่าผมจะตามท่าน top เซิร์ฟอันดับ 2 ได้ไหม เขาอยู่ด่าน 654 ตอน 651 มาครับ คือจะบอกว่าจะผ่านด่านเนี่ยหนึ่งเลยคือตัวละครเนาะอย่างที่บอก 2 คือการจัดทีมนะครับ และ 3 ก็คือการเลือกตัวละครมาสู้เดี๋ยวผมลอง combination นี้ก่อน ปกติเนี่ยผมจะใช้แท้ง1ตัวก็คือทอรันทอรันเนี่ยแท้งเทพมาก เดี๋ยวพวกตัวละครผมมาอัปเดตให้ทีในคลิปถัดไปแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้จะมาสอนเทคนิคในการจัดทีมก่อน ก็คือสำคัญเลยคือ1นะครับ แท้งต้องยืนไหว เพราะว่าถ้าแท้งยืนไม่ไหว DPS คุณไม่มีโอกาสได้ตี พอไม่มีโอกาสได้ตียังไงก็แพ้ เพราะว่าถ้าเกิดมันแท้งแล้วตายเนี่ยไอ้พวกนั้นมันจะล้วงเข้ามาถึงข้างหลังหมด ข้างหลังโดนล้วงตายหมด จบเห เพราะฉะนั้นแท้งจะยืนไหวก็คือท่านแม่สกาลิต้าเนี่ยทำให้แท้งยืนได้นานมากขึ้น เพราะว่าท่านแม่มันจะเรียกโล่แสงลงมานะครับ มาดูกันเลย เดี๋ยวผมใช้ทีมนี้ แล้วก็ support เอามาตัวหนึ่ง
Potions for sale. Buy four, get one free.
คือตอนนี้ผมมีโรวันโรวันไม่อ่อนนะครับ โรวันเทพ เพราะว่ามันจะเป็น sup ที่เพิ่มเกจต่างกับสโมกี้สโมกี้มันก็ดีแบบหนึ่งคือมันจะเพิ่ม damage และ heal แรง ไอโรวันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม damage แล้วก็ heal อาจจะไม่ได้ heal ทั้งหมด มันจะมี skill ปั๊มขวดให้คนที่เลือดลด แต่ว่ามันเพิ่มเกจให้เพื่อนได้ ulti ได้ไวขึ้นนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองใช้โรวันดูก่อน ลองจัดทีมแบบนี้ดูนะครับ แล้วก็ไป เดี๋ยวดูว่าไหวไหม เนี่ยเห็นไหม พอมีท่านแม่ปุ๊บเนี่ยท่านแม่สร้างโล่ให้แท้งแท้งผมยืนสบายเลย โรวันล่วงละ แท้งตายละ อันนี้อาจจะไม่ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู เพราะว่าล่าสุดผมไม่ไหวนะ
Face your punishment.
ท่านแม่ ulti ละ คือถ้าท่านแม่ลงมาหวดได้ ulti ได้มีโอกาสชนะสูงมากเห็นไหมครับ เรียบร้อย
This was the inevitable result.
นะ ไปต่อครับ คือท่านแม่เนี่ยตัวพลิกเกมเลยคือถ้าเกิดว่าแท้งยืนไหวจนท่านแม่ ulti ได้ DPS ulti ได้ซีเซียผม ulti ได้ซีเซียคือ DPS ตัวที่สองผมใช้นะ โอกาสพลิกเกมสูงมาก การจะผ่านด่าน AFK นะครับ อีกหนึ่งอย่างคือที่สำคัญนะด่านหลังตั้งแต่ 300-400 เป็นต้นไปเนี่ย พวก CC ที่เป็น stun ที่เป็นกักขังเนี่ย ทั้งหลายอ่ะช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าการที่เราจะยื้อ monster ให้มันหยุดนิ่งชั่วระยะเวลาหนึ่งทำให้แท้งเรายืนได้นานมากขึ้นแป๊บหนึ่งเนี่ย DPS เราออก ulti ได้ในจังหวะนั้นเนี่ย อย่างเช่นลิลี่เมย์ blink ได้เนี่ยพลิกเกมได้เลยนะ หรือท่านแม่ยื้อจนท่านแม่ลงมาหวดได้ก็คือพลิกเกมได้เลย เพราะฉะนั้นพวก CC สำคัญมาก ดังนั้น Artifact นะครับผมจะแนะนำให้ทุกคนใช้อันนี้เลยนะครับ Confining Spell อัพให้สุดไปเลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะกักขังศัตรูชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมเล่นผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ปกติใช้อันนี้กับใช้ speed แต่ speed นี่ส่วนน้อยมากเลย ปกติก็ใช้นี้แหละ เพราะว่ามัน CC มอนได้ อ่ะ ไปดูกันต่อว่าไหวไหมปึ๊บปึ๊บคือเวลาเล่นเนี่ยเราต้องวิอันนี้ผมเล่น auto ล้วนๆนะไม่เคยกด skill เองเลยบางทีกด skill เองอาจจะช่วยก็ได้นะครับ เราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเราแพ้เพราะอะไรอย่างเช่นรอบเนี้ย DPS ร่วงเร็วไปหน่อย
Come out, my
ท่านแม่ยังไม่ทันลง CC ยังไม่ทัน ulti ก็คือร่วงหมดละทำให้โอกาสแพ้สูงมาก คืออย่างน้อยเนี่ย ต้องรู้ว่าตัวไหนเราเก่งก็คือผมจะรู้ว่าซีเซียเนี่ยถ้าซีเซีย ulti ปุ๊บมันจะ CC หมดเลยทั้งกระดานทำให้มีโอกาสชนะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ซีเซียอยู่ มีชีวิตรอด ulti ให้ได้ก่อน ดังนั้นเมื่อกี้แท้งผมตายไวเกินไปเนาะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะ ผมจะลองเอาเหยียบแท้งลงมาหน่อย เหยียบแท้งไปมุมๆหน่อยแล้วเอาท่านแม่มายืนล่อครับ แล้วก็เอาโรวันมายืนปั๊มเลือดให้แท้งตรงนี้นะลองดูซิว่าตำแหน่งนี้ไหวไหม คือแท้งต้องไม่ตายไว เนี่ยโรวันได้ ulti เมื่อกี้โรวันยังไม่ทัน ulti เลยตายแล้วนะ อันนี้โรวันได้ ulti แล้วเนี่ยซีเซียได้ ulti แล้วแท้งยังไม่ตายเลย เห็นไหมครับ อันนี้โอกาสชนะมาละ
Face your punishment.
เห็นไหมครับทุกคน ประมาณนี้เลย ตำแหน่งสำคัญมาก อย่างรอบเนี้ยที่ผมวิเคราะห์ที่คนดูเลยคือ ตอนแรกผมวางแทงไว้ข้างหน้า แทงแม่งเจอศัตรูเร็วไป แต่ว่าบาง map อะวางแทงข้างหน้าก็ชนะ แต่วางแทงที่อื่นไม่ชนะนะครับ ไม่ใช่จะบอกว่าแทงต้องอยู่ข้างหลังเสมอนะ ไม่ใช่นะครับ ต้องลองวิเคราะห์กันดูในแต่ละด่านด้วย เมื่อกี้แทงมันตายไวไปผมเลยขยับแทงมา แล้วเอาซีเซียมาอยู่กับแทงมาดึงโซ่ ดึงโซ่ปุ๊บ damage มันจะแรงขึ้นด้วย แล้วก็มาปั๊มเลือดเดี๋ยวผมลองใช้ position เดิมดูซิด่านนี้ไหวไหม มันจะมีอยู่ที่ว่าด่านที่มันไม่ไหวไปไม่ไหวเลยจริงๆ ก็คือต้องรออัพเวลนะครับ ก็ไม่ต้องฝืน แต่ถ้าคุณอยากพยายามลองปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ดูก่อนก็ลองได้แบบที่ผมทำคือเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะแพ้แบบนี้แหละ แล้วผมจะลองปรับเปลี่ยนปรับตำแหน่งปรับตัวละครดูซิว่ามันผ่านไหม แต่ถ้าสุดแล้วหมดปัญญาแล้วจริงๆก็รอ เนี่ยเห็นไหมซีเซียผมได้ ulti ท่านแม่ได้ ulti ก็มีโอกาสชนะ แต่ว่ารอบนี้แท้งตายไวไปกับโลวันตายไวไปนิดนึง ดูดิลิลี่เมย์ได้ ulti ไหมพลาด ถ้าลิลี่เมย์ได้ blink อีกรอบหนึ่งน่าจะชนะ งั้นเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยน รอบนี้เดี๋ยวผมลองเอาแท้งกลับมาที่เดิม เอาโลวันมา เดี๋ยวจะให้ดูว่า เนี่ยมันจะมีขึ้นบอกด้วยนะว่าใครที่มันโดน skill บนหัว เนี่ยไอ้นี่โดน skill เลงบนหัวนะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้โลวันโดนผมต้องเอาตัวนี้มาลิลี่เมย์โดนเลงละไหนลองดูซิ แต่ลิลลี่เมย์ blink ปุ๊บมันจะไปเล็งคนอื่นแทน อันนี้เป็นการหลอกล่อ โลวันโดนละ ผมว่าโลวันไม่ work รอบเนี้ยเพราะว่าโลวันมันตายไวเกินไป
Scanning the area.
ยังไม่ทัน skill ยังไม่ทันทำอะไรเลย แต่แท้งไหวเพราะว่าโลวันมัน heal ให้แท้งอยู่ อาจจะได้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูครับ ท่านแม่ลงมาละ ถ้าซีเซียผมไม่ตายอ่ะไหว อ่ะ นี่ไงครับ ที่ผมบอก รอบนี้ไอ้เมื่อกี้เห็นท่านแม่หวดมอนออกนอกสนามไหม
Well, victory is deserved.
<laughs> นั่นแหละที่ผมบอกว่าท่านแม่ไปได้ทุกคอนเทนต์จริงๆ AFK คือหวดมอนออกนอกสนามได้ นะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า 25% อันนี้เป็นตัวอย่างที่บอกว่าแท้งไม่จำเป็นต้องอยู่หลังเสมอ รอบนี้ผมเอาแท้งมาวางข้างหน้าชนะ แต่ตอนเอาแท้งวางข้างหลังแพ้ นะครับ เห็นไหม position ตำแหน่งสำคัญมากเลยอาจจะไปดูต่อ ดูดิว่าผมจะตามด่านไออันดับ2 top เซิร์ฟได้ไหมในวันนี้ นะครับ วันนี้ก็ใกล้หมดวันละ ผมจะเล่นดึกๆนะครับ คลิปก็จะ มาแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วกันนะ
Come out,
เพราะว่างานค่อนข้างยุ่งด้วย
and fight for me!
แล้วผมทำหลายอย่างนะครับ ใครที่รออัปเดตก็รบกวนช่วยรอติดตามกันด้วยขอบพระคุณมาก อันนี้ไม่ไหว อันนี้แท้งตาย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนซิ ผมจะเอา ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาแท้งอีกตัวหนึ่งมา แท้งสิงโต เพราะว่าแท้งสิงโตเนี่ย มันอมตะชั่วขณะด้วยเนี่ยดูนะ เนี่ยอมตะ1 2 3 4 5ประมาณ5 6ถึง10วิไม่ถึง10วิอะ แต่มันยื้อเวลาได้ไง ผมต้องการจะยื้อเวลาให้ CC ulti
Come out, my son,
แต่ว่าตอนนี้ตายห่าไปแล้วว่ะ
and fight for me!
ดูว่าไหวไหม เนี่ย CC ulti ได้ปุ๊บทุกคนแช่แข็งแล้วท่านแม่ลงมาพอดี ไม่ทันละ ตายหมดพอดี อันนี้อาจจะตัวละครไม่ไหวนะ เดี๋ยวขอลองอีกแบบ ตรงไหนดีวะ เอาแบบนี้นะ ลองดู ไป ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมบอกมา ไหวไหมอันนี้ไม่น่าเอ้ยท่านแม่ลงมาแล้วว่ะแต่ซีซียังไม่ ulti เลยซีซี ulti หน่อยเอ้ยท่านแม่หวดแล้วท่านแม่ได้หวดด้วย ulti แล้ว ulti แล้ว เนี่ย โอ้ย blink หน่อย blink หน่อยโอ้ยไม่ทัน นิดเดียวนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะ ไอตัวนี้ก็ดีนะครับ
Well, let's begin our lesson.
ตัว แม่ตานีนะแม่ตานีนี่เก่งนะเดี๋ยวผมลองดูเพราะว่าแม่ตานีมันจะเรียกลูกน้องออกมาด้วยลูกน้องมันช่วยตีช่วยแทงได้นะ เดี๋ยวดูนะ ไหวไหมไหวไหม สู้เขาไม่ไหวละลิลลี่เมย์ผมตายละ เนี่ยเราลองเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆลองหา จุดแข็งของตัวละครแล้วก็ลองดูว่า แบบไหนที่มัน work นะครับการจัดตำแหน่งการเปลี่ยนตัวละครเนี่ย สำคัญเลย เนี่ยผมเอาแท้งหลบมาละรอบนี้ให้แท้งมันยืนได้นานอีกนิดนึงสิ แต่ว่ามันล้วงละโดนล้วงละหลังโดนล้วงเนี่ยหลังเข้าละ อันนี้คือหลังเข้าละไม่ work ไม่ work แท้งหลบไม่ได้ครับแท้งต้องไปยืนรับ damage ไอ้ต้นไม้นี่ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นต้องเอาตัว ลองเอาตัว heal ลองเอาตัว heal บ้างตัว heal ก็คือสโมกี้ไอ้สโมกี้เนี่ย heal แรง ลองดูนะ ฮิวแรงก็จริงแต่บางทีอ่ะฮิวไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่า monster แม่งหวดทีเดียวตาย เนี่ยถ้าด่านแบบเนี้ย monster หวดทีเดียวตายอ่ะเราไม่ควรเล่น heal ไปก็เท่านั้น เอาแท้งมายืนอมตะดีกว่าเดี๋ยวผมลอง แบบนี้ เป็นการฝืนระดับหนึ่ง เพราะว่าพลังมันต่างมากนะ พลังกับเลเวลมันต่างมาก ถ้าอยากจะผ่านก็คือต้องฝืนหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมลองเอานี้บ้างดิ อ่ะ ลองแบบนี้บ้าง อีกนิดนึงจะพอละ เพราะว่าถ้าไม่ไหวอย่าฝืน ลิลลี่เมย์ตายแล้วอะ เนี่ย ออกกันติไม่ทันว่ะ
Come out, my and fight for me!
ออกกันติไม่ทันครับ คือถ้าจะให้ผ่านอะ ต้องออกกันติได้ทันว่ะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ทันเลย
Potions for sale!
เอาตัวนี้มาช่วยก็ไม่น่า
Buy four, get one free!
นะ ผมว่าไม่น่า work ตาท้ายครับ ตาท้าย
Don't worry, your delivery's coming up!
อ่ะแล้ววันได้ ulti ละ ปึ๊บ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 เติมหลอดเหลืองให้เพื่อนครับ แล้ววันเร็วเข้า โอเคซีเซียได้ ulti แล้ว ลิลลี่เมย์ ulti ครับ แล้วก็ โทรันยังไม่ตาย แม่ลงมา แม่ลง แม่หวดไม่ได้ แม่หวดไม่ทัน โอ้ย แป๊บนึงนะ ขออีกที เพราะว่ามันเกือบแล้วอะ มันเกือบจะถึงฝั่งฝันละ เมื่อกี้มีหวังมากขึ้นนะ เพราะว่ามันยื้อเวลาได้นานมากขึ้น จนซีเซียได้ ulti โลวันได้ ulti ก็คือแบบมีหวังนิดนึงแล้วอะ ไม่ได้แล้ว แม่งหลุดมาข้างหลังแล้ว โอเคครับ ทุกคนยอมแพ้ ครับ
Come out, my servant, and fight for me!
คือ เราสามารถที่จะวิเคราะห์และปรับการเล่นดูได้
Your punishment.
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝืนแล้วไม่ไหวจริงๆก็ ไปอัพตัว นะครับ แล้วก็นาฬิกาตรงนี้แนะนำให้กดให้หมดนะครับ ใช้เพชรกดให้หมด ผมกดหมดทุกวันนะครับ ตรงเนี้ย เพราะว่ามันทำให้ได้ EXP มาอัพไวขึ้นไปอีก นะ ตอนนี้ผมได้เท่านี้ละ เดี๋ยวเราอัพเวล ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลากันมากเกินไป ฝากติดตามกันต่อในคลิปถัดไปด้วยเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคกันต่อแน่นอน เล่นยังไงให้ไปให้ไวที่สุดและได้ติด top เซิร์ฟ ในขณะที่พลังเราไม่ได้เทพเนาะ เฮ้ย ผมทานในนี่แล้วนี่ว่า เนี่ย อยู่ด่านเดียวกับ top เซิร์ฟอันดับ2เลยครับ เห็นไหมเขาพลัง2ล้าน ผมพลังล้าน4ก็มาถึงได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนลองหาแนวทางในการเล่นลองวิเคราะห์ วางกลยุทธ์เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยน position ดู ที่เห็นกันต้นคลิปเลยนะ เพราะว่าเปลี่ยนตำแหน่งแท้งเนี่ยก็มีผลอะไรอย่างนี้นะครับ ลองเล่นกันดู เป็นกำลังใจให้และขอให้ทุกคนโชคดีกับกาชาด้วย ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ